มาแล้วครับ รถหล่อ รถหล่อและดังมากครับคันนี้ครับ <laughs> เสี่ยออฟครับ เสี่ยออฟ ว้าว ไปฮอดยกเล่นป่ะเนี่ยคันเนี่ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ ยกเลยนั่งเนี่ย โอ้ ไม่ใช่เสี่ยออฟครับ เสี่ยสไปซ์ครับ ตอนนี้ 210 เลย โอ้ ดึงคอนโทรลขึ้นอึกเลยครับ แต่ว่าหนักพอสมควรนะ ลูกมันได้เยอะกว่าครับ จัดไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ นี่เสี่ยออฟของแท้ คนดัง คนดัง <laughs> เกิดมาทีแรกไม่มีลูกนะครับนี่ พอ ออกแม่ก่อนนะครับ ค่อยเอาลูกครับ เสี่ยออฟ นั่นคือดังก๊อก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  เสียงเกียร์บ่ เป็นยังไง
ครับ
เป็นยังไง
แย่ครับบ่มีงานเรียนครับ
บ่ได้พ้อกันโดน ฮะ
บ่ค่อยมีงานเรียน
บ่ค่อยมี
ครับ
<laughs>
รถไปเขาเลี้ยวเขาข้างหน้า
ฮะ ครับครับ เตรียมพร้อมครับยก มาอยู่บนรถครับ พาพี่น้องมาชมบนรถดีกว่าครับ ไงเสี่ยออฟไง โอ้ ก่อนนี้เลยวะ โอ้เสียวมากเลยครับดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็เป็นสระเป็นคลองครับลึก มันเสียวอยู่เด้พี่น้องนี่เบิ้ง ข้างเป็นคลองครับ เสียววะเสียววะ
บางบางบางครับปลาไหลไหล
<laughs> โอ้ยแต่เสียวแต่เบิ้งเนี่ย ข้างๆไหม <laughs>
แกก็เบียงกระจกไอ้บริษัทใส่ซอยตัวเดียว
ฮะ <laughs>
ตรงมาตรงมา อีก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  ตรงมาตรงมา มาเย็กมันบ่ทันได้ช่วงจังหวะมันน่ะถอยมาเย็ก ที่ออกตัวว่าได้เด้
เออ
ถอยมาถอยมา เอาพอละ ไปไทยบ่ล็อกเอาไหน เอากันบ่ พอพอ
โอ้
เอาขึ้นขึ้นนี่ขึ้นมาครับสองก้อนมันง่ายขนาด รอลงลงลง ลงเลย
สองก่อนมึงเงี้ยค่าอยู่
หักหมดมาดู
หักรถวะ ใครก็รถเฮาหักอยู่ดอกหาดูหัก นี่ครับเป็นโซ่ ถ้าเวลาที่หินเปียกก็ อย่างนี้ หลายๆข้อครับ อย่างนี้ครับ หินแห้งก็อย่างนี้
ไปใส่ปลาครอบ ปลาครอบไปใส่ ปลาครอบรอด ลงตีออก แม่นบ่บ่แม่นถอยหักกระซังคันเข้า
<laughs> ไป มันอยู่ทาออกแล้วว่าแมนตินี่
โอ้ได้ใส่ตัวนี้ก็โอเนาะไป
โอ้นี่ ต้องอยู่ขึ้นทาขึ้นแบบนี้เหรอ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้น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  ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ ไปไปไป โอ้ยถึงยังไหลขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นขาดแล้ว
<laughs>
ขึ้นสุดพ้นเกียร์ แหน
ได้สั่นก็ลูกหลายแต่ว่าเนาะ
ฮอดต้นดูวันนะพ่อฮอดต้นดูจ้อย เอาถอย
โอ้ บัดลูกได้ปื๊ดผุ่นไหม ตะผุ่นมา คุณครับตะผุ่น ลูกได้ประมาณ70
เดี๋ยวไฟเข้าไปไหนกันเนาะ
เมตร
ซ้ายออกบ่ได้เด้อบ่ดึงไม่ไฟ
70-80 เมตรครับ แม่ได้20-30 เมตร
ใส่ออฟใส่ใส่ใส่ออฟใส่ ใส่ออฟ ใส่ออฟใส่ใส่ใส่ มันบ่มีลูกเด้อออฟ ใส่มาใส่มา อีกอีกเอาตรงมาตรงมาเดี๋ยวพอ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 เคลียร์ดีนะครับเดี๋ยวนะ ผมมีสินพกขึ้นมูเลย
<laughs> บ่มีแบบอัน
มาตรงมาตรงมา
กระโปรงปิดคือหมู่
ใส่นิดใส่นิดนึงนะ ใส่ใส่ใส่ อ่ะ
ตรงตรงตรง
ตรงมา โอ้เป็นยังขึ้นหัวขึ้นอ่ะนี่ เอาอีก
เออ โอ้
ไป พอ แล้วอีกทีพี่ครับไปเบิ่งสไปมีดินทรายอยู่
เตะ พุ่นบ่
เอามาทำได้
พุ่นนะ <laughs> เดี๋ยว รถกระบะตามไปครับ พ่วนอ่ะ โอ้ หมดย่ำเฮาอยู่ทางหน้าบ่บีบให้เพิ่ง ออบเอ้ย ตรงนี้ครับเป็นสถานที่กลับรถ เป็นอย่างดีเลย พากันกลับไปใส่บุ๋ม
นะครับ
พากันกลับไปใส่
สามแยกครับ อยู่นี่ก็ได้ยังน้อยมูกับมาดอกไอ้
สวัสดีครับเสียไปสวัสดีครับ <laughs> เสียไป
มาแล้วมาแล้วไปคุยสามแยกแม่ทั้งหน้าตัวไปสามแยกเห็นปลามันหมดน่ะ ไปตรงก็
นี่ก็ไปเอาอีกครับ โอเคครับ ก็จะพากันกลับไปเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ เสี่ยออฟก็กลับมาแล้วครับ ภารกิจในการถ่ายทำ ถ่ายคลิปทำคลิปให้พี่น้องชมกันก็ คงจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้มีโอกาส จะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับ ทางช่องด้วยครับผม ขอบคุณที่รับชม <laughs> สวัสดีครับ